ด้านไหน รู้เหมือนกัน
ดึงเรา
ลื่น มาเนี่ยนะครับ โอ้หนองบัวนี่สวยนะ ไหว้เทวดาฟ้าดินก่อนว่า
ครับเทวดาฟ้าดิน
ใหม่ก็แล้วกัน
เทวดาฟ้าดิน
ไหว้ฟ้าดินกัน
เอาสามดอกก่อนก็ได้ครับ
เติมน้ำมันค่ะ
อุ้ย
สามซ้ายอย่างนี้ก่อน เติมไฟหน่อยไฟหน่อย ตรงนี้นะคะ
สมบูรณ์แบบ ข้างสวยด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย ครับ
ท่านผู้ว่ามีอะไรจะฝากถึงชาวอุดรไหมคะ
ก็ มีหลายอย่างที่อยากจะ ฝากถึงพี่น้องชาวอุดรธานีนะครับว่าอุดรธานีนั้นกำลังเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการค้าการลงทุน และหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปในจังหวัดอุดรธานีนี้ ก็อยากจะให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีตื่นตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วเตรียมการต้อนรับ การเข้าสู่การเป็น3เสาหลักของ AEC ในปี 58 ที่กำลังจะมาถึงนี้ เราต้องพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่สำคัญยิ่งในการพร้อมเข้าสู่ AEC นี่ก็คือความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนอุดรทั่วไป ซึ่งมีพื้นฐานที่ความมีใจดีอยู่แล้วนะครับชาวอุดรนั้นมีน้ำจิตน้ำใจพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ คราวนี้เรามาเตรียมตัวเราเองให้พร้อมที่จะเข้าสู่ AEC ด้วยความเป็นสากลนะครับรับวัฒนธรรม ของประเทศเพื่อนบ้านในที่อยู่ใน AEC หลายๆประเทศแล้วก็รับภาษานะครับ เตรียมตัวพร้อมที่จะสื่อสาร และก็ดีลกับเขาในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับ AEC ครับ
ก่อนเดินทางไปเป็นผู้ว่าหนองบัวค่ะ ท่านมีอะไรจะฝาก ชาวอุดรไหมคะ
อยากจะบอกชาวอุดรธานีว่า ผมมีความรัก นะครับเพราะนี่เป็นบ้านเกิดของผมและก็ รักในบ้านเมืองของอุดรธานีมาก ถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งนะครับถ้าผู้บัญชาพิจารณากรุณาผมคงจะได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องชาวอุดรธานีอีก ซึ่ง น่าจะมีโอกาสเช่นนั้นครับ อันนี้ให้หมานสามัคคีกันนะครับ คนอุดรนั้น <coughs> โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนใจดีทุกนะครับแล้วก็เพื่อเห็นกับบ้านเมืองนะครับเรามาช่วยกันร่วมมือกันสมัครสมานสามัคคีพัฒนาบ้านเมืองไปเถอะครับ ขอบคุณครับ